หลังจากที่ถ่ายคลิปพรีวิวไปยังไม่ทันได้ลงนะครับ แบตของรีโมทไฟเลี้ยวไฟถอยไม่ใช่ไฟเลี้ยวไฟท้ายของ จักรยานสกูตเตอร์ก็หมดแล้วนะครับทุกคน <laughs> แบตของมันเป็นแบบฐานกระดุมอย่างนี้นะรหัส 2032 นะครับหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้นะ
ไม่แต่ยังไม่ดัง
อ่ะก็ดันอันนี้ออกเนาะตัวนี้มันจะเป็นตัวที่แบบว่าเอาไว้ยึดกับยางนี้ใช่ปะ นี่ก็ดันออกมา
รู้ก็
กึก
แต่เช้านะคะ
นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นรังฐาน
ซิโนแวคเข็มที่หนึ่ง
นี่2032โอเคถูกต้องนะ อันนี้ยี่ห้อ Energizer นะครับราคาแพงเลยนะ 60 บาท
จะปวด
มีความแบบเคลมด้วยว่า Zero Mercury นะครับเป็น สารโลหะหนักชนิดหนึ่งนะ
อ๋อเขาจะมาเลยลูก ทีนี้ถึงจะเล่าเรื่องเก่าๆ
Running to good night.
จริงๆก็เปลี่ยนไม่ยากหรอกเพราะว่ามันแบบก้อนเดียวนะใส่ให้ถูกขั้วซื้อให้ถูก เบอร์ก็พอนะครับ
คุณอา
เดี๋ยวนะ มันทำไมไม่ออกเลย
คุณอาฮะ
ว่าไง เลิกเรียนแล้วเหรอ
อ๋อมันชิวไว้แบบว่า
ดูอะไรอ่ะ
ชิวไว้แบบ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
360 องศาเลยต้องใช้กรรไกรตัดนะครับเขาบอกอยู่
ผีเหรอ
เปล่านี่
คุณอา
เนี่ยมันบอกว่า shield resistant ต้องใช้กรรไกรตัดนะจ๊ะซีซอ
ยินดีต้อนรับสู่โฮเทล นะคะหนูมาแล้ว
ยายกระป๋องที่ลูกเอาไว้ใส่เหรียญ
ปกติถ้าของ Panasonic มันจะ45
50 กับ 25 ตังค์ ที่เอา
นะคะ
บาทนะครับแต่อันนี้มันแบบ
ไว้หลังตู้นะยายเอาไปไหนอีกแล้ว
มาทีมแล้วพี่เจ๊กี่ปุ่น
โอ้ย
60 บาท
หาตัวที่มันมีฝาปิดนี่ลูกของมีเยอะแยะไป จะไปเช็ดตู้ทำความสะอาด
นะ แล้วก็ คว่ำด้านนี้ลงไปนะด้านที่ไม่มีตัวอักษรอะไรนะครับนี่ด้านที่ไม่มีรหัสนะคว่ำลงไป กึก เสร็จแล้วก็ปิดฝา
กระเป๋าใหญ่
ลองกดดูโอเคมีไฟ
แต่ว่าไม่มีอะไรอยู่แล้วเราเบาอยู่
นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะว่ามันทำงานหรือเปล่านะ <laughs> ปิดก่อน ปิดก่อน ก็มาเปิดตัวไฟใช่ป่ะ ปึ๊บนะครับแล้วก็กด โอเค ทำงานรวดเร็วดีนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือ เราก็นึกว่ามันแบบเอ้ยจูนค้นหาสัญญาณกันแพรกันจับคู่กันไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ เพราะว่า มันติดขึ้นมาช้ามากอีตัวไฟนะอีชุดไฟนะครับ แต่ปรากฏว่าน่าจะเป็นเพราะว่า รีโมทมันถ่านอ่อนนะเพราะว่าเป็นถ่านที่มาจากโรงงานเลยอะไรเงี้ยที่เราใช้นะครับตั้งแต่ หลังจากที่แกะกล่อง โอเค อ่ะ แต่ว่าคงไม่ได้ คงน่าจะได้อัพก่อนที่จะรู้ว่าอายุของถ่านที่แบบว่ามียี่ห้อถ่านดีๆเนี่ย จะอยู่ได้นานแค่ไหนอยู่นะน่าจะได้อัพคลิปนี้ก่อนอยู่นะครับ <laughs> ดังนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้รีวิวนะว่ามันใช้งานได้นานแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับโอเค พอมันถอดง่ายปุ๊บนะครับ คนก็จะขโมยง่ายด้วยเช่นกันนะเนี่ยมีอยู่2คนเนี่ยมันจ้องอยู่แล้วนะ
สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการสกูตเตอร์ไฟฟ้าพาเลาะทางช่องท่องหล้ากับหล่าเนสและ108 แชร์นะครับวันนี้เราจะมาไม่ได้จะมารีวิวสกูตเตอร์นะแต่จะมารีวิวของแต่งสกูตเตอร์นะครับหลังจากที่วันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนาะเราเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับให้กับตัวเองด้วยการซื้อสกูตเตอร์คันนี้มาเนาะแต่มันเป็นสกูตเตอร์รุ่นที่แบบ มันเอาจริงก็คือเป็นของเด็กเล่นนะแล้วคราวนี้มันก็เลยมีของหลายอย่างที่ขาดนะครับเราก็เลยต้องหามาเพิ่มเติมอ่ะเริ่มจากอย่างแรกนะครับที่เห็นโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ด้านหน้านี้นะ <laughs> ไม่เป็นสง่าเลยมันไม่สวยเลยนะครับก็คือตะกร้าหน้านะอันนี้ถ้าจำได้ เราเคยรีวิวหรือเปล่าวะเราซื้อมาใส่สกูตเตอร์แบบยืนไอ Xiaomi M365 นั่นนะแต่ว่ามันไม่เข้ากันเพราะว่าอันนั้นคือมันแบบมันเท่มันอะไรเงี้ยเรามาใส่อะไรเงี้ยมันเหมือนแม่บ้านนะเราก็เลยแบบทิ้งเอาไว้นะครับ ก็ แล้วพอได้คันนี้มาก็เลยนึกได้ว่าอ๋อเดี๋ยวเอามาใส่ดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งก็ใช้งานได้ดีนะครับแม้ว่ามันจะมีความย้วยความยานบ้างนะครับแต่ว่าก็ใช้งานได้นะ ถามว่ามัน perfect มันแบบสมบูรณ์แบบไหมก็ไม่นะครับเพราะว่าพอเอามาใส่ปุ๊บเนี่ยมันก็มาปิดไฟ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นเพราะไฟแม่งไม่สว่างเลยมันก็ไม่เชิงว่าไม่สว่างแต่มันสูงเหมือนแบบไฟยิงบางอะแล้วเข้ามาดูใกล้ๆมันก็ขูดขีดนะครับเนี่ย ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะรถก็ซื้อมาใช้งานนะครับก็ประมาณนี้แหละนะโอเคก็ใส่ของได้เยอะแยะเนาะลำโพงบลูทูธไฟสนามอะไรเงี้ยเอาไว้แบบตีแบตตอนมืดๆค่ำๆนะครับนะต่อไปนะครับก็จะเป็นไฟ เนี่ย ไฟหน้าก่อน ไฟหน้าขอโทษอันนี้ ไฟหน้านะครับก็ สืบเนื่องจากไฟหน้ามันไม่สว่างใช่ไหม ไฟหน้าอันเนี้ยเนี่ย อ่ะอยากดูใช่ไหมอยากขายใช่ปะ มันไม่สว่างเนี่ย นะครับมันสว่างอยู่แต่มันสูงแล้วไฟมันก็จะกระจายมันไม่เป็นลำอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เลยซื้อมา ต้องซื้อไฟมาใส่นะครับก็คืออันนี้ ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่อันแรกที่เราซื้อมาเนาะก็เป็นอันที่สองแล้วนะครับตอนแรกก็ซื้อมาใส่เสี่ยวมี่เหมือนกันแต่ซื้อมาใส่เหมือนเป็นแบบเชิงไฟท้ายอะไรเงี้ยนะเพราะไฟหน้าเสี่ยวมี่ดีมากนะครับเป็นแบบอารมณ์โปรเจคเตอร์เลยอะนะเราก็เลยซื้ออันนี้มานะครับซึ่งก็ใช้งานได้ดีจนซื้อซ้ำนั่นแหละนะครับแล้วก็ถูกด้วยแล้วมันไม่ได้มาแค่ตัวมันอันเดียวนะมันมาเป็นคู่พร้อมกับไฟท้ายซึ่งไฟท้ายตอนนี้ไม่อยู่แล้วเพราะว่าเราได้ไฟท้ายอันใหม่นะครับไฟท้ายของมันอ่ะ ไฟตัวนี้กับไฟท้ายที่มาคู่กันนะราคา99บาทนะครับเราทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับทำคลิปน่าจะยาวกว่าคลิปนี้ทั้งคลิปอีกนะ <laughs> แค่ไฟ2อันนะเราพอได้ไฟท้ายของคันนี้มาใหม่ซึ่งก็คืออันนี้ เราก็เลยย้ายไฟท้ายอันเก่าที่มันมาคู่กับอันเนี้ยไปให้สกูตเตอร์ของแม่นะครับซึ่งระบบมันเป็นเหมือนกันก็คือมันไม่มีไฟท้ายที่สัมพันธ์กับไฟหน้าแบบเปิดไฟหน้าเสร็จแล้วไฟท้ายจะติดขึ้นมาอะไรเงี้ยมันไม่มีมันมีแต่ไฟเบรกนะครับซึ่งก็อันตรายนะเวลาขับตอนสลัวสลัวอะไรเงี้ย โอเคนะฮะเราก็เลยซื้อไฟท้ายนะครับพร้อมไฟเลี้ยวมานะซึ่งมันมาพร้อมกับรีโมทแบบไร้สายซึ่งก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือเปิดไฟท้ายเนาะ เปิดไฟท้ายแบบธรรมดาสีแดงๆนิ่งๆติดค้างติดแช่นะครับแล้วก็อันนี้ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวานะเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของมันกันนะครับ ขั้นแรกเราต้องเปิดข้างบนนี้ก่อนเนาะ เปิดปุ๊บ มันจะมีไฟแดงตรงนี้นะครับบอกว่า ไฟอันเนี้ยเปิดอยู่นะครับอันนี้ชาร์จแบตนะ ส่วนอันเนี้ยรีโมทมันเนี่ยใส่ฐานกระดุมนะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่ม อันใหญ่ก็จะเป็นไฟท้ายแบบธรรมดาติดยาวๆสีแดงแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนแบบไฟรถไซเรนอะ ไฟรถฉุกเฉินนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินกับแดงสลับกันเนาะแล้วกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นปิดนะครับ ซึ่งถ้าจะให้แนะนำนะก็คือว่าไฟเลี้ยวมันอยู่ใกล้กันมากเนาะมันอยู่ใกล้กันเนี้ยแค่นี้นะครับดังนั้นเนี่ยเราควรเปิดไฟท้ายเอาไว้ตลอดนะครับเพื่อให้มันเป็นตัวบอกว่าเอ้ย ตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะอย่างเงี้ยนะครับพอจะเลี้ยวขวาเราก็กดปุ่มขวา พอจะเลี้ยวซ้ายเราก็กดปุ่มซ้ายอย่างเงี้ยนะถ้าจะปิดก็กดปุ่มนั้นซ้ำนะครับและที่สำคัญกว่านั้นคือมันสามารถเปิดไฟผ่าหมากได้ด้วยก็คือการกดปุ่มไฟเลี้ยวซ้ายและขวา ค้างไว้นะครับพร้อมกัน ค้างไว้นี่โคตรเท่นะครับ <laughs> แล้วก็นี่ยิ่งเท่ไปใหญ่นะถ้าเกิดว่าใช้ไฟท้ายแบบนี้นะอันนี้เรียกว่าไฟท้ายนะ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่า จะปิดก็กดปุ่มเดิมเนี่ยปุ่ม power เนี่ย สั้นๆนะครับ ไม่ต้องกดค้างนะถ้ากดค้างมันจะเป็นแบบค้นหาสัญญาณแบบจูนหาสัญญาณนะระหว่างอีตัวรีโมทกับ ตัวไฟท้ายนะครับเพราะว่ามันเชื่อมต่อกันด้วยอะไรก็ไม่รู้ว่าน่าจะบลูทูธมั้งนะครับประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ต่อไปอ่ะแล้วคราวนี้ประเด็นก็คือมันถอดง่ายมากเว้ย ถอดแบบขโมยอ่ะมันขโมยง่ายมากเนี่ยได้ไปแล้วเนี่ย <laughs> ถามว่าทำไมต้องถอดง่ายเพราะว่าเราต้องถอดออกมาชาร์จแบตเตอรี่นะครับชาร์จแบตก็ อยู่ตรงนี้นะครับรูเสียบชาร์จก็เป็นแบบ micro USB นะเป็นแบบ Android รุ่นเก่าๆนะครับ ขณะที่เสียบชาร์จเนี่ยไฟตรงนี้จะเป็นสีแดงถ้าเต็มแล้วก็จะเป็นสีเขียวนะครับ นั่นแหละแล้วคราวนี้พอมันถอดง่ายปุ๊บนะครับ คนก็จะขโมยง่ายด้วยเช่นกันนะเนี่ยมีอยู่2คนเนี่ยมันจ้องอยู่แล้วเนี่ย <laughs> นะแต่ว่าเสียใจด้วยนะไม่สามารถที่จะทำการขโมยแบบนั้นได้อนันตริยกรรมการขโมยของฉันได้หรอกนะผมถือเพราะว่า เราได้ทำการติดตั้ง สัญญาณการขโมยนะครับอันนี้ก็คือรีโมทนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ส่งเสียงออกมานะซึ่งอันนี้ ค่อนข้างที่จะใช้ดีนะครับถ้าเกิดจำกันได้กับสกูตเตอร์ Xiaomi M365 แบบยืนนะเราก็ซื้อมาใส่แล้ว1ชุดนะครับซึ่งก็ยังใช้งานได้ดีอยู่แม้ว่าครั้งหนึ่งเราจะเผลอ เอาออกลืมเอาออกจากกระเป๋ากางเกงแล้วก็ซักไปพร้อมกับกางเกงนะครับไอตัวรีโมทนะ การทำงานของมันนะครับก็คือกดปุ่มกลมๆเพื่อเปิดสัญญาณการขโมยแล้วมันก็จะดังแต๊ดแบบนี้นะ อันนี้จะเตือนก่อนว่าเอ้ยคุณเปิดสัญญาณการขโมยเอาไว้นะลืมปิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยปิดก่อนไหมก่อนที่มันจะ ดังแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ย เด็กๆก็อย่ามาขโมยของในรถนี้เด็ดขาดนะเดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูนะความเซนซิทีฟของมันนะครับมีแค่ไหนนะเราเปิดสัญญาณการขโมยเนาะ เสร็จแล้วมันดังแต๊ดแดดนะ ดังแต๊ด แตดนะไม่ใช่แตด <laughs> แล้วเด็กจะมาขโมยอุ้ย รถพี่เน็ตมันมีไฟนะมันดีนะเนี่ยฉันจะขโมยดีกว่า ฉันจะขโมยดีนะฉันจะขโมยไฟของรถพี่เน็ตอ้าวไม่ได้แล้วแต่ว่ามันก็ออกมาแล้วนะเนี่ยวิ่งหนีได้แล้วนะ <laughs> อย่าหาทำอย่าหาทำจริงๆถ้าจะเอาจริงมันก็ได้นั่นแหละนะครับโอเคก็ประมาณนี้กันขโมยก็เอาไปใช้กับอะไรก็ได้นะครับอีกันขโมยเนี่ยประโยชน์เยอะนะก็เอาไปใช้กับมอเตอร์ไซค์ก็ได้เพราะว่ามอเตอร์ไซค์หลายๆรุ่นที่ไม่ได้แพงมากนะ ทำไมอ่ะมีอะไรปะมันเมมเต็มไหม ไม่เต็มใช่ปะอ่ะ หลายๆรุ่นที่ไม่ได้แพงมากก็ยังไม่ได้มีกันขโมยนะครับรวมทั้งรถยนต์บางคันเก่าๆอ่ะรถอีแตนรถอีแท็กอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีกันขโมย แต่เราอยากมีอ่ะเราอยากใส่อ่ะรถมีรีโมทอ่ะมันเท่อ่ะ รวมทั้งจักรยานหรือว่ากระเป๋าของเรากระเป๋านักเรียนอะไรเงี้ยเรากลัวแบบเพื่อนมาค้นของนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยนะครับก็สามารถซื้อมาใส่เอาไว้ได้นะ ราคา300 บาทนะครับรายละเอียดราคาแล้วก็ข้อมูลโน่นนี่นั่นต่างๆอะไรเงี้ยของทั้งหมดเลยที่เรารีวิวในคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวใส่เอาไว้ไล่เรียงให้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงเนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือกระจก ดัดจริตเนาะ มอเตอร์ไซค์หลายคันเขาถอดออกเนาะมอเตอร์ไซค์แต่งนะครับเขาถอดออกนะแต่อีนี่หามาใส่จ้า <laughs> เอามาใส่ทำไมก่อนนะครับก็มันก็น่ารักดีก็มีประโยชน์เอาไว้แบบดูรถข้างหลังก่อนที่จะเลี้ยวอะไรเงี้ยมันก็มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือแบบติดตั้งง่ายพอดีนะครับเพราะว่ามันมียางรองตรงนี้มาให้ด้วยสมมุติว่าแบบ แฮนด์ของเรามันเล็กมากอย่างเงี้ยยางรองตัวนี้ก็จะช่วยนะครับทำให้มันกระชับทำให้มันหนึบหนึบเนี่ยหมุนหมุนอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้นะครับนอกจากนั้นนะครับวนไปด้านหน้าครับออมไปด้านหน้า มันยังมีไฟทับทิมด้วยไฟแบบนี้ก็คือไฟทับทิมก็คือมันจะช่วยสะท้อนแสงนะครับยามค่ำคืนหรือว่าแบบเวลามีแสงมากระทบอะไรเงี้ย แต่ถามว่ามันมีไฟในตัวเองไหมไม่มีนะครับ ประมาณนั้นหมดหรือยัง อ่ะหมดแล้วนะครับแค่นี้ก่อนนะ <laughs> ของแต่งนี่ก็คือประมาณเกือบพันแล้วนะครับสกูตเตอร์นี่ก็ 6,000 ของแต่งอีก1,000ก็เป็น 7,000 นะครับถ้าเกิดว่าไปซื้อ เพิ่มเงิน ตอนที่จะซื้อสกูตเตอร์คันนี้อีก 1,000 น่ะก็คือได้อีกรุ่นหนึ่งที่มีของทั้งหมดเนี่ยครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสัญญาณกันขโมยเนาะ กระจกมองหลังนะครับไฟเลี้ยวไฟท้ายอะไรแบบนี้นะครับก็แล้วแต่จะเลือกกันเนาะแต่ว่าเราชอบทรงคันนี้นะครับโอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แคร์ subscribe ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับ